กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้เราอยู่ที่บ้านธนาภานะครับ เป็นเฟสที่สี่แล้ว เฟสที่สี่นี่สิมีสามหลัง ซึ่งเอ่อที่ตั้งนี่อยู่ในตัวอำเภอเมืองขอนแก่นเลยนะครับ อยู่บ้านโนนทันเนาะ นี่ก็สิมีอยู่สามหลังนะครับ หลังแรกนี่ช่างเพิ่นกำลังติดตั้งอ่าฝ้าด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังที่สอง หลังที่สองก็สิเหลือแบบพวกติดตั้งอุปกรณ์ภายในแล้วก็นิดๆหน่อยๆด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลังที่สามนะครับ เพิ่นเพิ่งมาติดฝ้า คิดว่าน่าจะเสร็จเดือนหน้าเดือนฮื้อนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลังกลางเนาะ หลังกลางนี่เอ่อทรงสิแล้วก่อนหมู่นะครับ ช่างเฮ็ดงานได้คุณภาพอีหลี ต้องมาเบิ่งเด้อพี่น้อง คันไผสนใจต้องมาเบิ่งหน้างานอีหลี เพราะแบบเพิ่นเฮ็ดได้เนียนอีหลี ฉาบก็เนียน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้างใน อันนี้ก็คือบริเวณด้านในนะครับ บริเวณห้องโถงเนาะ ห้องโถง ซึ่งพวกปลั๊กไฟนี่เพิ่นติดไว้ทุกหม้องเลยครับพี่น้อง ในห้องน้ำก็มีหม้องเสียบปลั๊กไฟ แต่ก็สิมีระบบป้องกันอยู่ อันนี้สิเป็นเอ่อซิงค์นะครับ หม้องล้างถ้วยล้างจานนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของของแถมเนาะ ก็สวยงามนะครับ ก็เข้ามาเบิ่งเด้อ ผมอยากให้เข้ามาเบิ่งอีหลีงาม <coughs> ต่อมาก็สิเป็นเอ่อห้องนอนหนึ่งนะครับ ห้องเอ่อ master bedroom นะครับ นี่ก็สิมีประตู ประตูเพิ่นก็โอ้สร้างมาได้งามอีหลีนะครับ ประตู แล้วก็สิมีห้องน้ำส่วนตัว สามห้องนอนสองห้องน้ำครับ เฟสนี่ครับ บ้านธนาภา สามห้องนอนสองห้องน้ำ ราคาจับต้องได้ ประมาณสองล้านต้นๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนรวมนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนสอง ห้องนอนสามก็อยู่ถัดไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดตหน้างานให้เบิ่งซื่อๆ เทื่อเอ่อพ่อแม่พี่น้องสนใจ หรือว่าอยากลองเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ อยู่เอ่อบ้านโนนทันนี่ล่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสิขึ้นภาพที่เพิ่นมาติดไฟให้นะครับ ไฟบริเวณในบ้านเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ ขออภัยเด้อที่ถ่ายไล่ตั้งนะครับ ถ่ายคนละเวลาเนาะ อันนี้จะเป็นไฟที่เพิ่นเพิ่งมาแล่นไฟให้นะครับ ก็สิสวยงาม อันนี้เป็นไฟบริเวณห้องโถงนะครับ ห้องโถง อันนี้ก็ไฟบริเวณ อ่า ห้องหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าต้องมาเบิ่งตอนมันแล้วครับ ต้องมาเบิ่งตอนมันแล้วอีหลี เพราะว่าก็น่าจะสวยอะ เว้าตรงตรงเลยครับ บ่ได้ย้องเดะนี่ครับ มันสวยอีหลีครับ ราคาก็จับต้องได้ ของแถมก็หลายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางหรือว่าเฮ็ดงาน สำหรับคนที่อยู่ในขอนแก่นก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อ ราคาถูกแรง ก็มีประมาณเท่านี้ล่ะเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานเรื่อยๆ สวัสดีครับ